สวัสดีครับก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น กับดักหรือแร้วดักสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับผมเรา ง่ายๆครับผมตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นสลักนะครับ สลักก็จะเป็น แล้วก็ บากลักษณะเนี้ยครับผม ครับ นะฮะ บากลักษณะนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เชือกผูก จากคันลงมาผูกอย่างนี้แล้วก็เหยื่อ เสียบไปลักษณะนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ อันเดียวนะครับที่มันมีแขนงยื่นออกมาอย่างเงี้ยครับผมก็ ตัด ตรงนี้ออก นะครับผม ที่ ขึ้นคันก็ไม่ยากครับผมแค่เอา นี่นะครับ นะครับผม แค่เอา ห้อยไว้ก็อยู่แล้วครับ นะครับ เดี๋ยว มาทำ ข้อก่อนข้อล้อมไปก่อนนะครับผม นี่ครับลักษณะการทำ ตอกไม้ให้มันเป็นข้อก็ลักษณะเหมือนกันนะครับผมกับ คลิปที่ผ่านๆมาครับผมนี่ฮะ จะเป็นลักษณะแบบเดียวกัน แต่ว่าถ้าทำดักจริงนะครับผมไม้ไอ้ผมปักเป็นแถวๆเราต้องทำให้มันชิดนะครับไม่ใช่ห่างๆแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ นี่ครับผมก็ขึ้นคันก็ไม่ยากครับผมแค่เอามา เกี่ยว ไว้อย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ แล้วก็ทำบ่วง นี่ผมทำสายสั้นไปนิดนึงเดี๋ยว เอาใหม่ เนี่ยครับผมส่วนไอ้ ปลายตรงนี้ก็ทำบากไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้ บ่วงมันเกาะอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการขึ้นคันกันเลยครับ เนี่ยครับผมพอขึ้นคันเสร็จมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับผม นี่นะครับ ก็แค่เอา เกี่ยวไว้เฉยๆครับ เกี่ยวตรงปลายไว้เฉยๆเนี่ยคันก็ เนี่ย แต่นี้ผมจะ ผูกลงมาเป็นเชือกเส้นเดียวครับผมอันนี้ นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็ เก็บ นิดนึงครับผมให้มัน <laughs> ดูเหมือน ไม่มีเชือกมีอะไรนะครับจะได้ไม่ระแวงมากครับผม นี่ก็ ดูนะครับ อันนี้ถ้ามันมาเจอนะครับเจอเหยื่อที่เราทำดักไว้มันเข้าไป ครับผมไปโดน นี่ครับผม ง่ายๆครับผม นะฮะ ครับผมอันนี้ก็ มันสามารถดัก ได้ทั้ง อีเห็นหรือ เสือปลาหรืออะไรนี่แหละครับดักได้ครับผมสัตว์จำพวก หากินกลางคืนหรือว่า ก็ลองดูนะครับผม นี่ฮะมันทำได้หลายแบบครับผมเดี๋ยวมันจะมีหลายแบบที่ผมจะทำให้ดู ยังมีอีกเยอะอยู่นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ